Rage on that beat, going crazy.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube MU NINE รถขุดแบคโฮนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ สองแสนคิวเหมือนเดิมนะครับ หน้างาน สองแสนคิว วันนี้พามาชมเจ้า CAT สามสองศูนย์ C ครับ ไอ้หนุ่มยุโรปหนุ่มแดนมะกันนะครับ กระบอกแดงครับอ๋อกระบอกแดงนั่นคือผ้าพันนะครับ เอาผ้าผ้าแดงมาพันกระบอกไว้นะครับ ดูการทำงานนะครับที่หน้างานสองแสนคิว หนึ่งร้อยสี่สิบไร่ หนองบ่อเด้านะครับ คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ อันนี้โซนโซน C ครับโซนบนนะครับ ได้มาเยอะครับเหลือเก็บเกาะกลางตรงนี้อีกเล็กน้อยนะครับ เก็บเกาะกลางก็จะ เสร็จสิ้นภารกิจการลอกพื้นท้องครับ มาดูการทำงานของเจ้า CAT สามสองศูนย์ C ครับ กระบอกแดง บอกแดงผ้าพันนะครับ โอ้ท่อสิบล้อ ท่อเป็นแผงเลยครับล้อซิ่ง CAT สามสองศูนย์ C ครับแคตเตอร์พิลล่า จาก อเมริกัน ดูการทำงานยาวๆไปเลยครับที่หน้างานสองแสนคิว กระบอกแดงครับโอ้ยมักได้กระบอกแดงเลยเนาะ กระบอกแดงโมเองครับ เอาผ้าพันถือว่าเร็วจัดครับเร็วจัด ตักขึ้นสิบล้อ ล้อซิ่งครับ ฝั่งนู้นจะมี หลิวกงด้วยครับ ของจีนครับ หลิวกงของจีน เดี๋ยวพาไปชมครับวันนี้เรามาดูอยู่ไอเรามาอยู่กับ CAT สามสองศูนย์ C ที่หน้างานสองแสนคิวนะครับอากาศดีครับวันนี้ไม่มีไอไม่มีแดดครับ เหมือนฝนจะตกครับแต่ยังไม่ตกเท่าไร ดูการทำงานยาวๆไปเลยครับของ CAT สามสองศูนย์ C กระบอก เหลืองนะครับกระบอกเหลืองแต่เอาผ้ามาพันครับเป็นกระบอกแดง เร็วจัดเร็วจัด โอ้กระบะสูง กระบะ ต่อสูงครับก็ยกสูงนิดนึงครับ ตัวแรงตัวแรงดัมซิ่ง โอ้กิมแขวกันครับทางเนี่ย กิมแขวนะครับ สามสองศูนย์กระบอกแดงกิมแขว กิมแขวรอครับแล้วก็ตัก ถอยมาสิบล้อ รอซิ่ง รุ่นไหนวะ ดูหน้ากันนะ หลงครับหลงหลง ฟิชลิงกับหลงครับ ดูการทำงานยาวๆเลยครับ อากาศร้อนครับโชเฟอร์ถอดเสื้อนะครับ ตาโซเฟอร์กัน โอเค นี่ครับ ลง YouTube เด้อเขาไปเบิ้งเจ้าของเด้อ YouTube เราเป็นหยังมันฮ้อนถอดรถ อากาศฮ้อนพี่ปกติ ก็ซีเรียส รถแห้งแล้วเนี่ย
ไหนครับ
รถแห้งว่ะ เท่าไหร่สองร้อยปะ
สองยี่ครับ
สองยี่ เสียงเอียงมันจีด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 เนี่ย
เทอร์โบครับ เสียงเทอร์โบเสียงเวลามันเรียนมันคือ
ครับ โอ้ได้การ MU NINE รถขุดแมคโครเด้อ ซื้อช่องซื้อช่อง
ต้องว่าอะไรครับ
MU NINE รถขุดแบคโฮ
MU NINE
ครับ
ในยูทูบนี่หรอ
ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดช่องให้เบิ่งเดี๋ยวถ่ายคลิปนี้แล้วกัน รอบหน้าไอ้มา พันกระบอกแดงงามเนาะ แคทนะพันกระบอกแดงนะรุ่นไม้วะเนี่ย ดู ครับใกล้เต็มแล้วครับ ฟูโซ่ สองสองศูนย์ ลง ดูความแรงครับ ของไอ้หลงสองสองศูนย์ โอ้เสียงเทอร์โบ เหมือนไฟช็อตเลยครับ จี๊ดจี๊ดจี๊ด โอ้ จัดหนักจัดเต็มเลยวะรอบนี้ จัดหนักจัดเต็มอุ้ม เต็มแล้วครับ สบายครับ ไม่มีติด ชิวดีว่ะ แห้งแล้ว แคท แคทน้อยไปใส่ตัวนะครับ มาพาเดินดูบรรยากาศนะครับ อากาศหน้างานสองแสนคิว โอ้วันนี้อากาศดีครับแดดไม่ออก เดินได้ทั้งวันครับ แคทแคทสามสองศูนย์สี่บอกแดง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไปพบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับหน้างานสองแสนคิว หนึ่งร้อยสี่สิบไร่หนองบ่อเด้านะครับ พามาอัปเดตความคืบหน้าว่าจะแล้วเสร็จ ตอนไหนแล้วเสร็จ วันที่เท่าไหร่นะครับ ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ